เออไอ้เหี้ย ก็มาดิ ไอสัตว์มาเฉยใครโอโรดี้ สองทีพอ กูให้แค่สองที ไอ้เหี้ยมาเฉย สุ่มมันเล่นนะเนี่ย เฮ้ย โหแล้วได้ตัวดีสุดด้วย รหัสไก่นี่มึงโอ้โหขยันออกชิบหาย บัลลงดอร์ครับ แค่นั้นสองทีรู้เรื่อง กระเบื้องหัก รู้เรื่องไหมล่ะเนี่ย นี่เป็นรหัสไก่นะ อืมกูนั่งรีตั้งนานไม่ออกแม่งสุ่มไอดีแบบเนี่ยแต่เนี้ยผมจะปั้นไอดีเนี้ย โอ้แล้วโรดี้บัญชาเกมรับ รู้เรื่อง โอ้ย เริ่มละเริ่มมาละ เฮ้ยคุ้มจัดเหี้ยออกเฉย